一瞬に出会った三つの心は折れることない正義の印さ。 Just like
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan ชาโดว์พาลาดินนะครับ ก็ส่วนของการเนาะที่เราจะมาทับรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ใบด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนเลย ใบแรกนะครับก็คือจะเป็นสลาตันทมินวอลทิมเมอร์เดียโบเนาะอันนี้ก็จะเป็นเกรด3นั่นเองนะครับเป็นสายเดียโบนั่นเองเนาะเดี๋ยวขอไปปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ใบที่2นะครับก็คือจะเป็นมังกรทมินสเปซทับบาสเตอร์เดียโบนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นเกรด4นั่นเองเนาะเป็นเกรด4ที่บอกเลยว่าถ้าเจอแรกๆนะบอกเลยว่าตั้งตัวไม่ทันนะครับนะสำหรับการใบนี้เนาะส่วนของ clan เนาะที่เราเจอนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเนโอเนต้านะสำหรับสายอาชาเนาะนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะก็อาจจะมี lag ๆนิดหนึ่งครับก็ ถามว่าการมาของการ์ดทั้งสองใบนี้เนี่ยคือมันทำให้สายนี้เนี่ยนะครับเก่งขึ้นไหมก็เก่งขึ้นนะครับด้วย skill ของทั้ง2ใบเลยนะครับ ขอ ride เป็นตัวนี้เนาะถ้าเป็นของสลาตันทมินวอลทิมเมอร์เนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้ G Unit ของเราเนาะสามารถใช้ skill ได้ไหลลื่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าวอลทิมเมอร์เนี่ยมันจะเป็นการที่สามารถ call การ์ดเกรดหนึ่งนะครับจากใน deck ของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการที่เอามาเสริมเพื่อให้มังกรทมินสเปซทับบาสเตอร์เดียโบเนี่ยนะครับสามารถใช้ skill ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ส่วนของมังกรทมินสเปซทับบาสเตอร์เดียโบเนี่ยก็จะเป็นการที่สามารถใช้นะครับในตอนปิดเกมได้เนาะเพราะว่า skill ของมันเนี่ยมี skill stand นะครับแล้วก็การที่สามารถเลือก call การ์ดเกรดหนึ่งได้1ใบนะครับแล้วก็ทำให้การ์ดใบนั้นเนี่ยนะครับสามารถตีใส่ฝั่งตรงข้ามเขาได้อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของสเปซทับบาสเตอร์เดียโบนั่นเองเนาะนะครับก็เอาตรงๆคือสายนี้เนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะโหดอยู่แล้วนะครับในยุคเมื่อก่อนนะเนาะนะครับแต่พอมาตอนนี้ถามว่ามีคนเล่นไหมก็มีนะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดตันทมินไม่ขึ้นมือนะครับ <laughs> นะซึ่ง เดี๋ยวเราขอไลฟ์เป็นตรงนี้ก่อนนะ ไลท์โด ซึ่งเราจะไม่ใช้ skill นะครับ เดี๋ยวเรา call บัสเตอร์ดาร์กนะครับมาตรงนี้ นะครับซึ่งเอาตรงๆคือผมก็ ใส่มานะ4ใบแต่ไม่ออก นะครับถ้าสมมติคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้รีวิวเจ้าการ์ดใบนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะนะครับโอเคแล้วก็ กด battle เลยนะครับ ให้บาสเตอร์ดาร์กเนาะนะครับ ตีใส่ไปนี้ไป แล้วก็ Vanguard เนาะนะครับ ตีใส่ไป Second Check ไม่ขึ้นมือจริงนะท่านผู้ชม <laughs> โคตรแย่เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้รีวิวไอ้เจ้า War Timmer เนาะนะครับซึ่ง
スタンドドロー。
ถ้าเป็นเจ้าสเปซทับบัสเตอร์เนี่ยได้รีวิวอยู่แล้วนะ
つぼみよ、今こそ花開け。ラナンキュラスの花乙女アーシャにライド。
ฝั่งตรงข้ามก็รับเป็นอาชาเนาะ
来て、
อาชาอาชานะครับ
お願い。
ไม่ใช่อาชานะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ヴァンガードにアタック。
นะครับ โดนอีกแล้ว เมื่อไหร่เขาจะขึ้นมือกันนะการ์ดใบนี้
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、
Second Check
セカンドチェック。
โอ้โหได้ trigger อีก
ドロートリガー。
ดวงดีไปไหนใช่ไหม heal trigger นะครับสำหรับฝั่งเรา ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ไม่ขึ้นมือจริงๆนะ ใส่มาเพื่อ <laughs> นะครับ ride ไปเลย ถามว่าทำไมถึง ride ใช่ไหม ก็ตามนั้นแหละครับ โอเคครับ เราจะไม่ใช้ skill เนาะ แล้วก็ส่วนของ stride แรกเนี่ย เราจะ stride ไปตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงไป <laughs> ตกใจ นึกว่าจะขึ้นมือแต่คุณไม่ขึ้นมือให้ผมคืออะไรปะ โอเคนะครับ call มาตรง เดี๋ยวเรา call ตัวนี้นะครับ มาตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันก็จะได้รับ power นะครับ เมื่อตัวนี้เนี่ยนะครับ ลงไป โอเค แล้วก็กด battle เลย ให้ Buster Dark นะครับ ตีใส่ไป แล้วก็เลกาฝั่งนี้เนาะนะครับ ตีใส่ไป
ダメージチェック。
แล้วก็เอา Vanguard เนาะนะครับ ตีใส่ไป ใช้ skill retire อันนี้ต้อง retire 2ใบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัวนี้นะครับลงไป แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมือ ขึ้นมือเถอะนะครับพี่นะ ไม่ขึ้นนี่ผม โอเค โอ้ย กว่าจะขึ้นมือแหม ซาโตชิกิ โอเค ไม่มี trigger นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ダメージチェック。
เดี๋ยว trigger นะครับสำหรับฝั่งตรงข้าม
ドロートリガー。
โอเคนะครับ ก็จบ turn ประมาณนี้เนาะนะครับ สำหรับฝั่งเรานะ ก็อันนี้ก็จะเป็น 3 คลิปสุดท้ายแล้วนะครับของเกมนี้เนาะเพราะว่าผมก็ได้ทำการรีวิวการ์ดของเกมนี้เนี่ยเกือบหมดแล้ว
スタンドドロー。ジェネレー我が輝ける未来。
ก็เหลืออีก2 clan นั่นแหละนะครับสำหรับการรีวิวเกมนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังจะไม่ไลฟ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือฝั่งตรงข้ามเขามีเกียร์2 2ใบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอจบ turn นะครับ แล้วก็ stride เป็นตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้ ลงไป ลงมาอย่างยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งอีกแล้วใช่ไหมนะครับ retire ตัวนี้ออกไป โอเคแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ใช้ skill โอเค แล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ แล้วก็ใช้ skill ไหมอันนี้เป็น skill จั่วการ์ดนะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะซึ่งใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทิ้ง heal trigger ลงไป นึกว่าจะได้การ์ด boost นะเมื่อกี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวให้ฝั่งนี้นะครับตีใส่ไปก่อนเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ boost แล้วก็ตีใส่ไปใช้ skill ดีไหมใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมการไปเนาะแล้วก็ call ตัวนี้นะครับตรงมาตรงนี้ กดโดนอีก โอเค ซึ่งจบ turn ดีไหมฝั่งตรงข้ามได้ draw trigger เนาะซึ่งถ้าเราจบ turn นี้ก็ได้นะเพราะว่าป้องกันเราเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เนาะ จบ turn ก็ได้นะโอเคนะครับจบ turn ไป เดี๋ยวให้คนตัดต่อเขาตัดเลยเนาะ นะครับนะท่านผู้ชมก็ถึง turn ของเราแล้วเนาะ ride ไปเลย แล้วก็ skill ใช้ไปเลยอันนี้เป็น skill ตอนที่มันลงสู่สนามเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะ call ตรงนี้นะครับมาตรงนี้ โอเคแล้วก็ skill ใช้ไหมใช้ได้นะครับลุ้นเอานะโอเคแล้วก็ทิ้ง PG ลงไป แล้วก็ stride สุดท้ายนะครับเราจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เอา Blaster Dark ลงไปเนาะ ได้เวลาปิดเกม is show time ขึ้นมือดีเนาะนะครับโอเคอันนี้เป็น skill call การครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ call นะครับตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ power โอเคแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ ใช้ skill อันนี้เป็น skill หงายหน้าการ์ดนะครับผมจะหงายตัวนี้ แล้วก็เลือก retire นะครับ rear การ์ด1ใบซึ่งผมจะ retire ตัวนี้นะครับออกไป โอเคแล้วก็เลือก call การ์ดนะครับ1ใบ call ลงมาตรงนี้ โอเคนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะของการ์ดใบนี้นะครับแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เพราะว่า rear guard แถวด้านหลังของเราอ่ะจะเหลือน้อยอยู่แล้วนะครับนะ โอเคให้ฝั่งนี้เนาะนะครับตีใส่ไป ฝั่งตรงข้ามจะมี PG ไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า skill ตัวนี้เนี่ยมันจะ stand ได้เลยเนาะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ stand เสร็จปุ๊บได้รับ cri ด้วยนะครับนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะของการ์ดใบนี้นะครับ โอเค ให้ vanguard เนาะนะครับตีใส่ไป
ヴァンガードにアタック。
second check
セカンドゲット。
Draw trigger นะครับส่ง power ให้กับ rear guard ฝั่งนี้เนาะ โอเค
ダメージチェック。
ใช้ skill รีอันนี้เป็น skill call การ์ดก่อนนะครับ call ลงมาตรงนี้เนาะ โอเค skill อันนี้เป็น skill retire rear guard นะครับ แล้วก็ stand ตัวมันเอง เป็นงาโกงไหม คิดว่าโกงนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย trigger เราเหลือใบหนึ่งเนาะใน deck ซึ่งเป็น draw trigger ซะด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ rear guard เนาะนะครับฝั่งนี้เนาะตีใส่ไปก่อน เพราะว่าถ้าสมมติdraw trigger ออกนะครับในช่วงของการโจมตีเนี่ยเห็นไหมมันเหลือใบหนึ่งนะครับ เราก็จะซวยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เนาะนะครับ ตีใส่ไปก่อน
ダメージチェック。
僕を熱くさせてくれるファイターどこに
อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่เนาะสำหรับ clan Shadow นะครับสำหรับสาย Diablo นะครับถามว่าเป็นไงบ้างก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับสำหรับ2การ์ดใบนี้ก็ ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆเลยก็คือไอ้เจ้าสลาตันทมินเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ทำให้มังกรทมินสเปซทัสบาสเตอร์เดียโบเนี่ยนะครับสามารถใช้ skill ได้ง่ายมากขึ้นเนาะเพราะว่า skill ของมันเนี่ยมีการ call การ์ดเกรด1เนาะ1ใบนะครับลงสู่สนามนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามังกรทมินสเปซทัสบาสเตอร์เดียโบเนี่ยทำการ stride มันเนี่ยมันก็สามารถ call การ์ดเกรด1นะครับได้อีก1ใบนั่นเองเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของสลาตันทมินนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของ Space Thrust Buster เนี่ยก็จะเป็นการที่สามารถใช้นะครับในตอนปิดเกมได้นั่นเองเนาะเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยคือมันเป็นการที่ stand ตัวมันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการที่สามารถเลือก call การ์ดนะครับเกรด1ได้1ใบนั่นเองเนาะเพื่อเป็นตัวจ่ายค่าคอร์สครับหรือเป็นตัวใช้นะครับในตอนตีได้นั่นเองเนาะนะครับถ้า heart ของเราติดชื่อเดียโบนะครับโอเคเนาะอันนี้คือการรีวิวเนาะนะครับการสไตล์ใหม่เนาะสำหรับ clan Shadow นะครับสำหรับสายเดียโบนั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับการรีวิวการ์ดใหม่นะครับของเกมนี้ไว้ได้เนาะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเรา2คนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม